เรียบร้อยครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวครับ เขอบคุณครับ
2 3ภาพครับ1 2เรียบร้อยครับ
ขออนุญาตครับ
2เยี่ยมครับ1 2นี่ครับ
ขอแบบรักกันรูปหนึ่งสนิทสนม โอเค1 2 3เรียบร้อยครับ อีกโพสหนึ่งนะครับภาพ1 2 3โอเค1 2 3 mini heart ได้รูปหนึ่ง พร้อม1 2 3โอเคโน้มมาหาคนกลางหน่อยโน้มมาเกาะไหล่คนข้างๆโอเคพร้อม1 2 3เตะขาด้วย กล้องนี้ครับมา1 2 3เอาส่งจุ๊บให้กล้องหน่อย1 2 3มายื่น mini heart มา1 2 3เอาทุกคนโน้มมาหาคุณแอน1 2 3
ปีนี้ฉันมาร่วมงานปีที่4
มาร่วมงานเป็นปีที่4ไม่ใช่ปีที่5หรอ
แต่ว่าเป็นปีที่2การทำพิธีกรแต่ รู้
นะคะทุกอวยพรให้กับคุณแอนด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
รองณัฐวุฒิเนี่ยท่านรองณัฐวุฒิเคยเป็นผู้กำกับพัทยาบอกว่าเฮ้ยหาอะไรทำแอลกอฮอล์ให้กับ ชาวบ้านดีกว่านะท่านรองณัฐวุฒิก็เลยแนะนำ แล้วก็คุณหมอปอเนี่ยเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณกับ ภาค2เราหรือชลบุรีของเรานะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแสดงความยินดีด้วย อายุครบ 21 ปีนี้ใช่ไหม นะครับก็ ไม่รู้จะอวยพรอะไรครับ สวยก็สวยรวยก็รวยสามีก็ดี นะครับไม่รู้จะอวยพรอะไรไปนะครับคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา อยู่คู่กับหมอปอไปจนหมอปอเป็นรัฐมนตรีน้องแอนเป็นคุณหญิง นะครับแล้วก็มีมิตร รักแฟนเพลงมากหน้าหลายตาทั้งหลากหลายวงการครับทั้งตำรวจ นะครับ นักการเมืองพ่อค้าใหญ่ๆก็มาเยอะนะครับดาราเซเลบเต็มหมดเลยผมมาหลายๆงานนี่เดี๋ยวต้องไป ซื้อชุดใหม่แล้วนะครับชุดบ้านนอกมานี้ไม่ได้แล้วคณะต้องมาแข่งกับพวกเราแล้วนะครับเป็นธีมแบบอันนั้นเลยแต่ไม่ทันก็ขออภัย น้องแอนด้วยนะครับขอให้มีความสุขอย่างนี้ยิ่งขึ้นไปแล้วก็ มีอายุยาวเป็น หมื่นๆปีนะครับจัดงานแบบนี้ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไป แล้วก็ ครองรักกับคุณหมอปอให้ นานๆเป็นมิ่งขวัญให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ยิ้ม
ครับตามที่พี่ยิ้มได้ เรียนให้ทราบแล้วว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ได้เจอ นะครับคุณหมอปอกับคุณแอน เกี่ยวกับ ทำ วันนี้ก็ชื่นใจนะครับที่ทุกคนได้นำสิ่งดีๆนำนะครับ ก็ขอให้คุณแอนประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะครับ แล้วก็สวยๆยิ่งขึ้นอยู่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของพวกเราตลอดไปครับขอบคุณครับ ขอเป็นตัวแทนนะครับของทุกท่านนำพรอันประเสริฐ
เพราะว่าคุณแอนนั้นก็คือ
เป็นที่รักของ
ที่รัก
นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา นะครับ ก็ขอให้ธุรกิจนะครับร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับก็ผมผู้กำกับหนองปลือนะครับเดี๋ยวมีผู้กำกับพัทยา
แกสบี้แต่คุณเหมือนถังแก๊สนะคะไม่ใช่แก๊สบี้นะคะ <laughs>
ก็น้องแอนนะที่ได้ให้เกียรตินะมาร่วมงานอาจจะเป็นปีแรกนะหลายๆคนอาจจะมาหลายปีแล้วก็ ทุกคนนะได้ตั้งใจมา แสดงความยินดีแล้วก็นำพรดีๆมาให้น้องแอนกับคุณหมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ในสิ่งต่างๆที่ได้พี่ขึ้นมาก็ อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะก็ขออวยพรให้ทั้ง คุณหมอด้วยดีกว่าเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าจัดงานให้ภรรยาเนี่ยก็ถือว่ามีความสุขที่สุดแล้วก็พูดเพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่มาทุกคนก็ตั้งใจที่จะนำพรดีๆมาให้น้องแอนก็ขอให้น้องแอนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงในกิจการที่ทำก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็อยู่คู่คุณหมอตลอดไปนะครับก็ขออนุญาตให้มีความสุขมากกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
หมอปอแล้วก็พี่แอนนะครับเป็นที่รักและเคารพของผมอยู่แล้วนะฮะก็มาใช้บริการกันบ่อยนะครับ ก็ ขอไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไรเช่นเดียวกันนะว่าพรดีๆเนี่ยก็คิดว่าพี่หมอปอแล้วก็พี่แอนเนี่ยคงมีหมดแล้วแล้วก็จริงๆแล้วขอ ก็อยากหวังนะครับเหมือนกับพี่ๆน้องๆทุกคนก็ให้มีความสุขมากๆนะครับคิดทุกสิ่งสมความมุ่งมั่นปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ สุดท้ายเลยก็เป็นที่รักของพี่ๆน้องๆทุกคนอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เฟิร์ส
คุณแอนก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันครับ แล้วก็ พี่หมอปอก็รู้จักอยู่แล้ว ได้ทักกันอยู่ก็ วันนี้เป็นวันดีครับก็ พรทั้งหมดก็คงได้รับไปแล้วเหมือนกันครับขอให้มีความสุขมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
1 2 3เรียบร้อยครับ
สักครู่นะคะพี่
หนึ่งสองสามโอเค
ของคุณแอนก็เปรียบเสมือนเป็นวันเกิดของหมอปอด้วยถูกต้องไหมคะเพราะว่าชีวิตคู่คือมันเหมือนคนคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นวันเกิดของหมอปอก็เหมือนวันเกิดของแอนเหมือนกันฉะนั้นแล้วความสุขที่ได้รับมันต้องเป็น double ทวีคูณสิ่งใดที่พึงปรารถนาสิ่งใดที่ดีในสากลโลกขอมอบให้ทั้งคู่ในวันนี้ค่ะและมีความสุขตลอดไปโดยเฉพาะนะคะธุรกิจรุ่งเรืองเจริญงอกงามตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ว่าขอบคุณอย่างยิ่งเป็นเกียรติอย่างสูงมากที่ได้เดินทางมา
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
นะคะ แต่งเลยแต่งเลยแต่ง
แต่งแล้วค่ะ
อ๋อแต่งแล้วใช่ไหม
ลูกสอง
ครับหนึ่งสองสวยครับ เยี่ยมอันนั้นเข้าเลยเอาเลย
คือคุณแอนบอกว่าสั่งคัตเตอร์บอกว่าเอาแบบสุดฝีมือเลยเพราะว่ามาเลี้ยงแขกในงานที่ผู้มี